ก่อนจะไปดูเรื่องอื่นๆนะครับผมเล่าสเปคตัวนี้ให้ฟังแบบไวๆทั้งหมดเลยดีกว่า ตัวนี้ใช้ CPU เป็น Helio จี แปดสิบห้า ซึ่งถ้าถามว่าตัวนี้ใกล้เคียงกับ CPU อะไรนะครับถ้าเทียบกับ Helio จี เก้าสิบ ที โอ้โหห่างชั้นกันเยอะ ถ้าเทียบกับ Snapdragon ตัวนี้ผมว่าแรงกว่า หกหกห้า เยอะนะครับน่าจะใกล้เคียงกับ Snapdragon หกเจ็ดห้า ได้เลยเฉพาะ CPU ส่วนการ์ดจอตัวนี้เนี่ยใช้เป็น Mali จี ห้าสิบสอง เรื่อง RAM นะครับมีด้วยกัน สอง ขนาดนะครับอย่างที่บอกไปมี RAM สาม กิก แล้วก็ RAM สี่ กิก เป็น RAM แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ นะครับอันนี้เป็นมาตรฐาน standard ในปัจจุบันนี้อยู่แล้ว Storage มีด้วยกัน สอง ความจุนะครับก็มี หกสิบสี่ กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เรื่องของ Battery ตัวนี้ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์อาวนะครับเรื่องของเทคโนโลยีการชาร์จตัวนี้ก็รองรับ Fast Charge สิบแปด วัตต์นะครับหน้าจอตัวนี้ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้วนะครับความละเอียด Full FHD Plus และใช้ panel หน้าจอเป็น IPS-LCD นะครับมีหน้าจอแบบเจาะรูอยู่ด้านบนมุมซ้ายนะครับถือว่าเป็นการเจาะรูที่ค่อนข้าง work เลยทีเดียว และตัวนี้ run อยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบ นะครับและครอบทับอยู่บน MIUI เวอร์ชันสิบเอ็ด ก็คือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดแล้ว และนี่คือสเปคแบบคร่าวๆทั้งหมดนะครับก่อนที่คุณจะเข้าไปดูการแกะกล่องเนาะซึ่งจริงๆอันนี้เนี่ยผมถ่ายหลังจากผมแกะมาแล้วนะ <laughs> ผมถ่ายหลังจากแกะมาแล้วนะครับผมเพิ่งจะมารู้สเปคแล้วเราก็ไปดูช่วงแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับตอนที่ผมยังไม่รู้อะไรเลยนะไปดูกันเลยไป สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมเบลอีกแล้วนะครับมาเจอหน้ากันแล้วก็แปลว่าคุณภาพของสมาร์ทโฟนเองแล้ววันนี้ผมอยู่กับ Redmi Note เก้า ธรรมดาตัวนี้นี่เองนะครับนี่คือสมาร์ทโฟนราคาเริ่มต้นที่หลายคนเนี่ยจับจองเป็นเจ้าของในใจกันแล้วเรียบร้อยนะครับด้วยสเปคที่จัดเต็มแล้วบอกได้เลยว่าตัวนี้ดูแค่เลขสเปคนะคุ้มค่าจริงๆกับราคาที่วางจำหน่ายนะครับตอนนี้เปิดราคาวางจำหน่ายในไทยแล้วเรียบร้อยวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นนะครับก็จะมีรุ่น RAM สาม กิกะไบต์ แล้วก็ Storage หกสิบสี่ กิกะไบต์ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทไทย และอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น RAM สี่ กิก Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับวางจำหน่ายอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทไทย ในวิดีโอนี้เป็นการแกะกล่องเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ละเอียดอะไรเยอะแยะถ้าใครอยากให้รีวิวแบบละเอียดอย่างไรนะครับให้รีวิวเรื่องอะไรบ้างคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างได้เลยส่วนใครที่ขอให้ทดสอบสุดโหดนั่นนู่นนี่มาผมรบกวนนิดนึงแล้วกันนะครับขอให้วิดีโอนี้มีการกดไลค์ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วกันจะเอาไปทดสอบสุดโหดให้แล้วกันถือว่าแลกกัน <laughs> เพราะผมก็ไม่ได้เงินได้ทองจากการรีวิวอันนี้อยู่แล้วฟรีล้วนๆ e-sport จัดๆนะโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่ามาแกะกันเลยจิ้มเข้าไปจึ้งโอ้โหนี่จิ้มเข้าไปอีกมีดอาบยาพิษของฉันโอ้โห <laughs> คมซะเหลือเกินนะแม่จิ้มไม่เข้าซะแล้วนะฮะโอ้โหมีดผมดูดิโอ้ทู่แบบทู่แล้วทู่อีกนะฮะโอเคเรียบร้อยอ่ะอีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่ง โอ้อยากจะแกะให้มันสวยๆหน่อยนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับมาเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับไม่ต้องดูกันแล้วนะครับข้างกล่องมีอะไรต่างๆไม่สนใจแกะมันเลยในกล่องมีอะไรโอ้โหแน่นมากครับมันแบบ แน่นจริงครับโอ้โหเปิดซิงมันก็อย่างนี้นะครับทุกคนอือหือแน่นจริงอันนี้ <laughs> แน่นจริงนะโอเคปับมับเขาให้เรียบร้อยนะครับตรงฝากล่องนี้ไม่มีอะไรนะครับโล่งๆโจงๆแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล่องที่บรรจุอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมนะครับแกะด้านนี้โอเคเปิดมาก็จะเจอกับเข็มจิ้มซิมก่อนเลยนะครับรูปร่างหน้าตาก็เป็นกลมๆง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะหน้าตาเป็นประมาณนี้เปิดมาก็จะเจอกับทางด้านของคู่มือนะครับเป็น user guide แล้วก็ warranty card นะครับใครอ่านสะดวกใจอ่านก็แล้วแต่อ่านกันให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้วกันผมเองก็ไม่ได้อ่านอะไรมากมายหรอกเนาะแล้วก็จะเจอกับเคสนะครับซึ่งโอ้โหตัวนี้เป็นเคสแบบโอ้โหเป็นเคสที่ดูดีนะเป็นสีดำแบบนี้เลยแล้วก็มีความนุ่มนิ่มแบบนิ่มจัดๆเหมือนมันบางมากอะ่ะมันนิ่มมากเลยทุกคนครับมันนิ่มจริงๆครับแล้วก็ตรงพอร์ตชาร์จเนี่ยมีแบบปิดแป๊กๆเอาไว้ด้วยนะครับกันฝุ่นกันอะไรได้ด้วยเนาะโอเคเลยนะปกติแถมเคสใสนะครับแต่ว่าตัวนี้แถมเคสสีนี้มาเอาไม่เป็นไรนะครับแล้วก็จะเจอกับทางด้านของพระเอกของเรานะครับ Redmi Note เก้า นั่นเองเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับว่าคุณสมบัติต่างๆของมันเป็นอย่างไรนะครับโอเคแล้วต่อมานะครับในกล่องมีอะไรอีกปั๊บนี่ก็จะเจอกับทางด้านของสายชาร์จนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสายชาร์จแบบ ยู เอส บี Type อะไรครับ Type อะไร Type C เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเรทราคาเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ ยู เอส บี Type C เรื่องของความหนาของสายเนี่ยก็เฉยๆนะครับเป็นสายแบบธรรมดาทั่วๆไปความยาวก็อยู่ประมาณ เมตรหนึ่งเมตรหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นความยาวมาตรฐานสำหรับสายชาร์จเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากมันอยู่แล้วนะครับมันต้องแถมมาให้อยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่ผมคาดหวังเนี่ยคืออะแดปเตอร์ครับอะแดปเตอร์นี่มันต้องเป็นอะแดปเตอร์ที่สุดยอดแน่ๆเปิดมาปั๊บ อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับเป็นอะแดปเตอร์เสี่ยวมี่เองเลยนะครับให้กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ สิบ โวลต์ สองจุดสองห้า แอมป์นะครับหรือว่า ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์นั่นเองนะครับโอ้โห ทำไมอะแดปเตอร์จ่ายไฟให้มาแบบโหดจัดขนาดนี้ตัวนี้มันรองรับกี่วัตต์วะเนี่ย <laughs> ตัวนี้รองรับกี่วัตต์เนี่ยแต่ว่าให้อะแดปเตอร์ที่แบบจ่ายไฟมา ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์เลยนะครับ โอ้โหจัดเต็มอ่ะถ้าเกิดตัวนี้รองรับสัก สิบแปด วัตต์นี่ก็ถือว่าคุ้มมากแล้วนะครับเอาไปชาร์จกับอุปกรณ์อื่นๆได้เลยโอ้โหนี่สุดจัดจริงๆนะครับแล้วอุปกรณ์อื่นๆล่ะมีอีกไหมนะครับในกล่องด้านนี้เหมือนจะมีอะไรนะครับมันเป็นไอ้นี่ไว้ไม่มีนะครับบอแบไม่ได้แถมหูฟังอะไรแน่นอนนะครับทาง redmi เนี่ยไม่มีหูฟังมาให้นะครับโอเคและนี่คืออุปกรณ์ในกล่องทั้งหมดนะครับถ้าคุณซื้อมาแล้วเนี่ยคุณต้องได้ตามนี้นะครับก็คือหนึ่งสมาร์ทโฟนนะครับสองคือสายชาร์จ ยู เอส บี Type C สามคืออะแดปเตอร์จ่ายไฟ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์และสุดท้ายนะครับคือเคสนะครับที่เป็นเคสสีแบบนี้นั่นเองแล้วก็พวกใบรับประกันเข็มจิ้มซิมต่างๆอันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับโอเคขออนุญาตเก็บของก่อนแล้วกันนะครับบ้าเรียบร้อยนะครับขออนุญาตเหลือไว้เพียงเคสกับตัวมือถือสมาร์ทโฟนแล้วกันมาดูคุณสมบัติที่เขาแปะเอาไว้ตั้งแต่แรกเห็นเลยดีกว่าเริ่มต้นด้วยกล้องหลังสี่ตัวนะครับเป็นแบบ Quad Camera สี่สิบแปด เอ็ม พี เอ ไอ ด้วยนะครับ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนั่นเอง แล้วก็มี สิบสาม ล้านพิกเซล in display front camera หรือว่ากล้องหน้าแบบเจาะรูลงไปในหน้าจอนะครับขนาด สิบสาม ล้านพิกเซล Battery ตัวนี้ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์อาวนะครับ แล้วก็รองรับ Fast Charge สิบแปด วัตต์ Adapter เมื่อกี้นี่ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับ ตัวนี้ สิบแปด วัตต์ โอ้โห เป็นไง ให้ Adapter แบบจ่ายไฟกำลังแรงสูงมาเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ very good very เฉียบมาก ๆสำหรับ rate ราคานี้เนาะ แล้วตัวนี้หน้าจออยู่ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว Full เอช ดี Plus ด้วยนะครับ แล้วเป็น Dot Display ก็คือหน้าจอเจาะรูนั่นเองนะครับ แล้วก็ครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ห้า โอ้โห ให้ความแข็งแรงระดับนี้มาราคานี้จริงเหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับ แล้วก็รันด้วย CPU High Performance Helio จี แปดสิบห้า นะครับ สถาปัตยกรรม สิบสอง นาโนเมตร High Efficiency Processor โอเค อันนี้ก็เป็น CPU chipset ของเขา โอเค ขออนุญาตแกะพลาสติกออกก่อนแล้วกันนะครับของใหม่นี่มันดีจริงๆนะครับแม่แกะปั๊บปั๊บโอเค โอ้โห แล้วฝาหลังมันแบบ มันติดไอ้นี่ไปด้วยนะ สุญญากาศด้วยนะครับ ว้าว โอ้ สีฝาหลังตัวจริงแบบ โอ้โห อลังการงานสร้างว่ะ นี่มือถือราคา สี่พัน ห้าพัน จริงอะเนี่ย โอ้โห สมัยนี้มันทำดีไซน์สวยมากเลยนะครับ ต้องแกะตรงนี้ออกนะครับ เพื่อความสวยงามที่แท้ทรู นี่ต้องแกะตรงนี้ออกเพื่อความสวยงามที่แท้ทรู โอ้โห คุณดูดิ แม่ อุบ้า โอ้โห สีแบบสวยจัดเลยนะ สีสวยจัดๆ การสะท้อนแสงมันไม่ใช่การ gradient แบบโง่ๆง่อยๆนะครับ ฝาหลังเนี่ย เหมือนจะเป็น unibody นะ เป็นพลาสติกนะครับ ไม่ใช่เป็นกระจกแน่นอน เอ้ยทำเป็นเล่นนะ ฝาหลังวัสดุดีเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห แล้วก็ตัวกล้องนะครับ ก็หน้าตาเหมือนกับตัวรุ่นพี่อย่าง Redmi Note เก้า เอส เลยเนี่ย ความนูนมันก็นูนขึ้นมาอยู่พอสมควรเหมือนกัน เรื่องของสแกนลายนิ้วมือก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ฝาหลังตรงนี้นี่เราก็สแกนตรงนี้ได้เลย แต่สีสวยจัดเลยอะโอ้โห รู้สึกว่าจะมี สอง สีนะครับ จะมีสีนี้แล้วก็จะมีสี Forest Green อีกสีหนึ่ง ซึ่งอันนี้แล้วแต่ชอบไปนะ แต่ผมว่าสีนี้นี่สวยจัดแล้วนะครับ สวยมาก แล้วก็เหมือนว่าจะเป็นรอยนิ้วมือได้ไม่ยากหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องลองใช้ดูก่อนนะ แต่ว่าจับจับดูเบื้องต้นเนี่ยยังไม่เป็นรอยนิ้วมือใดๆนะครับ โอเค มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันก่อนดีกว่านะผมจะเปิดเครื่องเอาไว้นะครับ แล้วเราก็มาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกัน ด้านบนนะครับเหมือนจะมีพอร์ตเป็น ไอ อาร์ Blaster นะครับ หรือว่าเอาไว้ใช้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะครับ เป็นแบบอินฟราเรดนั่นเอง และข้างบนนี่น่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับ ไม่แน่ใจคิดว่าน่าจะเป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวน ราคาแค่นี้แถมไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนมาให้นี่ก็ถือว่าโหดมากแล้ว ด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีลำโพงนะครับหนึ่งตัววางเอาไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมมากๆสำหรับการจับถือดู entertainment ต่างๆนะครับนี่วางไว้แบบนี้มือไม่บังลำโพงแน่นอน และพอร์ตชาร์จตัวนี้แน่นอนครับเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็มีไมโครโฟนไว้สำหรับสนทนาสายหรือว่าอัดเสียงนะครับอยู่ตรงนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนแน่นอน และถัดมาก็จะเป็นช่องรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องใส่ซิม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นช่องใส่ซิมแบบไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตจิ้มออกมาดูก่อนนะครับนี่ เป็นช่องใส่ซิมแบบ Triple Slot นะครับ สามารถใส่ได้ สอง ซิมกับอีก หนึ่ง Micro เอส ดี card ได้เลย สอง ซิมนี้ก็เป็น สี่จี ทั้ง สอง ซิมนะครับ ไม่ใช่ ห้าจี เนาะ ขออนุญาตเสียบกลับเข้าไปแล้วกัน โอเค ด้านขวามือของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่มล็อกหน้าจอนะครับ อยู่ด้านเดียวกันแบบนี้ ส่วนเรื่องของความหนาตัวเครื่องเนี่ย เอาจริงๆนะครับ มันก็รู้สึกว่าแอบแอบหนาอยู่นิดหน่อย แต่ว่ามันจับได้ถนัดมือเหมือนกัน ไม่รู้สึกว่ามันใหญ่โตมโหระทึกอะไรขนาดนั้นด้วยขนาดหน้าจอที่ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับผมว่าแล้วก็น้ำหนักเนี่ยรู้สึกได้ว่าก็มีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าดูตามตัวเลขเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กรัมนะครับ เกือบเกือบสองร้อย กรัม แต่ว่าจับถือดูแล้วเนี่ยด้วยลักษณะฝาหลังที่มันโค้งๆด้วยนะครับ ก็ถือว่าพอถือได้นะ ไม่ถึงกับว่าหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้น ถ้าเทียบกับพวกแบตเตอรี่ที่เขาให้มา ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์เนี่ยความหนาน้ำหนักประมาณนี้ผมถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน โอเค มาดูด้านหน้าจอกันบ้างดีกว่านะครับ นี่มี ยู ไอ สิบเอ็ด ชีวิตง่ายขึ้นเป็นภาษาไทยด้วยเหรอ โอ้โห ดีจัดๆ แล้วตัวหน้าจอนะครับ ก็ติดฟิล์มกันรอยมาให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะ เขาติดฟิล์มมาให้เลยนะครับ เรียบร้อย โอ้ จัดจ้านจริงๆนะครับ เรื่องของขอบหน้าจอต่างๆเนี่ยก็ถือว่ารับได้นะครับ ในเรทราคาเนาะ มันไม่ได้แบบหนาขนาดนั้นอ่ะ มันก็พอรับได้อยู่ ติ่งหน้าจอหรือว่า notch เนี่ยก็วางเอาไว้แบบสุดขอบจริงๆ ถือว่าโอเคนะ วางไว้มุมซ้ายบนเวลาเล่นเกมเวลาอะไรอย่างเงี้ย ติ่งมันไม่บดบังสายตาใดๆ แต่อาจจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ cast เกมแล้วต้องเปิดกล้องด้วยเนี่ยนิ้วมันอาจจะไปบังกล้องได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้อย่างเสียอย่าง โอเคละหน้าจอตัวนี้อย่างที่รู้กัน หกจุดห้าสาม นิ้ว Full เอช ดี Plus แล้วก็มีกระจก Gorilla Glass ห้า เออ แต่ว่าชั้นจอเนี่ยก็โอเคอยู่นะ ไม่ได้บางไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับ อยู่ในเรทกลางๆนะ โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็เป็น Panel IPS-LCD อยู่แล้ว โอเค กดไปเลยดีกว่านะครับ เลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ยอมรับ ตรวจหาซิมการ์ดข้ามไปก่อนนะครับ เลือกทีม เอ้าเขาไม่มีให้ใส่ Wi-Fi แล้วเหรอ <laughs> นี่ผมยังไม่เจอการใส่ Wi-Fi เลยเนี่ย เอ้า ปกติมันจะมีให้ใส่ Wi-Fi ให้ใส่ Gmail นี่เข้าเลือกทีมแล้วเนี่ย เอาเป็นคลาสสิกแล้วกัน เอ้า เสร็จแล้วเหรอ ไม่ดีนะ มี ยู ไอ สิบเอ็ด นี่เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผาเหมือนกันนะ ไม่ต้องไปใส่รหัส Wi-Fi ไม่ต้องไปใส่รหัส Gmail เลยเลยนะเนี่ย เอา เอ้าใช้ได้เลยครับ ปกติมันต้องใส่รหัส Wi-Fi มันต้องใส่ Gmail อะไรอย่างนี้ก่อนนะ มันถึงจะสามารถที่จะเข้ามาถึงหน้า Home Screen ได้นะครับ นี่อย่างนี่เข้ามาได้เลยนะครับ โอเค เข้าได้เลยก็เข้าได้เลย อ่า ระหว่างรอก็ใส่เคสให้ดูกันนิดๆหน่อยๆแล้วกันว่าตัวเคสจะปกป้องตัวกล้องได้หรือเปล่า ซึ่งคำตอบก็คือมันแบบพอดีกันมากๆเลย เคสเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของที่มันนูนขึ้นมาอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าเหมือนจะแบบพอดีมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าวางคว่ำหน้าหงายหน้าเนี่ย ผมว่ามันก็พอได้นะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ มันก็น่าจะป้องกันตัวกล้องได้ในระดับหนึ่งนะครับ ได้ในระดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าวางในพื้นผิวที่เรียบ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าจอเนี่ยอันนี้กันได้แน่ๆนะครับ เพราะว่าตัวขอบของเคสเนี่ยมันก็จะนูนขึ้นมาจากหน้าจออยู่นิดๆหน่อยๆนะครับทำให้คุณเนี่ยวางได้เลยสบายใจได้ นี่แบบนี้ เคสก็มีความพอดีเป๊ะเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหลวมไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบง่อยๆอ่ะมันก็ถือว่าแน่นหนาพอสมควรเลยพอใส่เคสเข้าไปเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าผิวสัมผัสมันเนี่ยเหนียวมือขึ้นทำให้รู้สึกว่าจับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเอ้าแล้วทีนี้มาถึงหน้า home แล้วเรียบร้อยนะครับโอ้โหแล้วไม่ต้องล็อกอิน Gmail ไม่ต้องล็อกอิน Wi-Fi เลยเหรอ <laughs> โอเคมาถึงหน้า home screen แล้วนะครับ สิ่งแรกที่ต้องดูก่อนเลยครับ Wi-Fi กันก่อนเลย ตัวนี้รองรับ Wi-Fi สอง คลื่นความถี่นะครับคุณผู้ชมก็มี ห้า กิกะเฮิรตซ์ และก็ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ รองรับทั้ง สอง คลื่นเลยใน rate ราคานี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ ซึ่งแน่นอนผมจะต่อ Wi-Fi ไปก่อนนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้รองรับ Wi-Fi หก เนาะมอเตอร์สั่นมันแบบนุ่มลึกมากอะคุณผู้ชม <laughs> เมื่อกี้พิมพ์รหัสผ่านมอเตอร์สั่นมันแบบนุ่มลึกมากๆอะคือมันนุ่มเกินอะมันนุ่มเกินไปหรือเปล่านะครับผมลองพิมพ์ดูนะเออมอเตอร์สั่นมันแบบนุ่มๆแล้วมันแบบ อืมแต่ว่าดีนะที่มันสั่นทุกตัวนะครับมันไม่ค้างมันไม่เอ๋อมากเท่าไหร่มอเตอร์สั่นนี่ใช้ได้เลยนะกดเร็วๆแบบนี้เนี่ยไม่มีค้างไม่มีเอ๋อไม่มีการ delay นะครับใช้ได้นะกดเร็วขนาดนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับเออแต่มันจะมีบางทีที่หยุดนะแต่นี่ไม่คงไม่มีใครพิมพ์เร็วขนาดนี้หรอกนะครับซึ่งโดยภาพรวมเนี่ยกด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 ดูนะครับก็ตอบสนองทุกตัวเลยนะครับไม่มีตัวไหนที่ไม่ตอบสนองแต่ว่าลักษณะการสั่นมันจะนุ่มๆมันจะอึดอึดอึด งึดงึด <laughs> อธิบายไม่ถูกนะครับแต่ว่าเป็นมอเตอร์สั่นระดับเริ่มต้นแหละนะเข้าใจได้นะครับในราคานี้เนาะต่อมามาดูในส่วนของความจุดีกว่านะครับตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับจำนวน storage ที่เหลือเนี่ยมันจะเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะครับปั๊บ storage ที่เหลือนะครับจาก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเนี่ยก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับที่สามารถใช้งานได้เนาะตั้งแต่เปิดเครื่องมาถ้าเกิดว่าเป็นตัว หกสิบสี่ กิกะไบต์เนี่ยคุณก็ลองลบเอาดูแล้วกันประมาณ สิบหก กิกะไบต์เป็นพวก system ต่างๆนะครับก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณสัก สี่สิบ ปลายๆนะครับประมาณนั้นสำหรับรุ่น หกสิบสี่ กิกนะเพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับโอเคต่อมาดูเรื่องอะไรดี feeling การ touch ดีกว่าคือ feeling การ touch เนี่ยไม่รู้ว่าตาผมเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันรู้สึกไม่ค่อยลื่นตาเลยอะเพราะว่ามันเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือเปล่านะครับผมเนี่ยชินตากับพวกจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไปซะแล้วอะทำให้ตาผมเสียไปแล้ว <laughs> ล้อเล่นนะครับความตามนิ้วเอาแบบเบื้องต้นนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าการแสดงผลเป็นแบบ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งผมเองเนี่ยชินตากับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ไปแล้วนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันแอบแอบกระตุกแต่ถ้าเอาจริงๆนะมันก็ปกตินะครับการ touch อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าตามมือเลยนะเนี่ยโยกไปโยกมานะครับ touch ไป touch มาแบบนี้กดปุ๊บกดปั๊บอันนี้เบื้องต้นนะถือว่าทำได้ดีโอเคมาดูฟีเจอร์พื้นฐานอื่นๆดีกว่านะครับตัวนี้ประกอบด้วยอ่ะ Wi-Fi มีแน่นอนไฟฉายจับภาพหน้าจอ Bluetooth Bluetooth ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับแสงสว่างหน้าจออัตโนมัติมีนะครับโหมดเครื่องบินล็อกหน้าจอ GPS อ่ะหมุนหน้าจอโหมดอ่านหนังสือโหมดมืดตัวนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็น Android สิบ แล้วนะครับแล้วมี ยู ไอ เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยมีโหมดมืดมาให้อยู่แล้วนะครับแต่โหมดมืดตัวนี้ไม่แน่ใจว่าจะใช้กับแอป Third Party ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปลองให้แล้วกันเนาะโอเคแล้วก็มี การห้ามรบกวน ดี เอ็น ดี นะครับ Do not disturb การฉายภาพขึ้นหน้าจอนะครับ หรือว่าจะเป็น Mi Share บันทึกวิดีโอหน้าจอก็มีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สามารถบันทึกวิดีโอหน้าจอได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี plus ไปอีกนะครับ เป็น Full เอช ดี plus นั่นเองนะครับ แล้วก็ bitrate ก็ตั้งได้ โอ้โห ตั้งได้เหมือน MIUI ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็คือตั้งได้ละเอียดมากๆ frame rate สูงสุดอยู่ที่ สามสิบ frame rate per second ยังบันทึก หกสิบ เฟรมไม่ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกหน้าจอ ต่อมาก็จะเป็นการสั่นแล้วก็ hotspot นะครับ hotspot Wi-Fi ตัวนี้เนี่ยเหมือนผมหาไม่เจอนะครับว่ามันตั้ง สอง คลื่นความถี่ได้หรือเปล่านะครับ เหมือนค่า default เริ่มต้นเนี่ยจะให้ตั้งแค่คลื่นความถี่เดียวนะครับ ก็เป็น สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรอยู่แล้วนะครับ สามารถปล่อย hotspot Wi-Fi ได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็มีในส่วนของโทนสีเทาแล้วก็รีโมท Mi นะครับ อันนี้ก็มีมาให้ประมาณนี้สำหรับฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ ส่วนแอปเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยจะอยู่ในส่วนของเครื่องมือนะครับ ก็มีตัวที่เจ๋งๆ อย่างเช่นการสแกน คิว อาร์ Code Mi Lover นะครับ หรือว่ารีโมท Mi ก็สามารถใช้ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้นะครับ ก็สามารถเพิ่มเป็นรีโมทในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์กล้องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังมา สี่ ตัวอย่างที่ว่าไป ก็ประกอบด้วยกล้องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บ นี่มีโหมดสแกนเอกสารด้วย โอเค ในฟีเจอร์กล้องนะครับ ก็มี เอช ดี อาร์ มี เอ ไอ นะครับ แล้วก็สามารถปรับฟิลเตอร์ได้นะครับ ซึ่งในกล้องหลังก็ปรับ beauty ได้ แล้วก็ปรับฟิลเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ และต่อมานะครับ เปลี่ยนกล้องได้ด้วยนะครับ มีกล้อง ultra wide มาให้ด้วยนะ เออ แล้วก็สีสันเนี่ยถือว่า เฮ้ย ใกล้เคียงกันมากๆนะผมลองถ่ายดูก่อนดิ สีเขียวนี่นะ แล้วก็กล้องหลักนะครับ โอ้ยโฟกัสไวอยู่นะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ไฟล์ภาพที่ได้เนี่ยจากกล้องเบื้องต้นนะครับ เฮ้ย คุณดูดิ สีมันเหมือนกันเดะเลยอะเฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ซอฟต์แวร์กล้องมันโหดมากเลยอะ โอ้เอาเรื่องแล้วครับ ซอฟต์แวร์กล้องกล้อง ultra wide กล้องหลักสีเหมือนกันเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เออทำได้ดีเลยนะ เออโอเคมากๆ แล้วก็สามารถซูมได้ สอง เท่าแบบไม่เสียความละเอียดนะครับ ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มันก็ซูมได้ สอง เท่าแบบไม่เสียความละเอียดกันอยู่แล้วนะครับ นี่แล้วก็มีโหมด สี่สิบแปด ล้านพิกเซลมาให้นะครับ โหมด Portrait ก็มี แล้วก็สามารถปรับถ่ายให้เป็นแบบ Cinematic ก็ได้นะครับ เป็นอัตราส่วนที่แบบโอ้โหยาวขนาดนี้นะครับ ไม่แน่ใจอัตราส่วนอะไรนะครับ แต่ว่ายาวมาก โอเค แล้วก็มีโหมดกลางคืนด้วยนะครับ กลางคืนตัวนี้สามารถถ่ายได้แค่ในกล้องหลักเท่านั้นนะครับ ถ่าย ultra wide ไม่ได้เนาะ แล้วก็มีพาโนรามานะครับ โหมด pro อันนี้น่าจะปรับได้เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็มี สี่สิบแปด ล้านปรับได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับจุดโฟกัสต่างๆนะครับ ใช้ภาษาไทยซะงงเลยนะครับ อันนี้คือการเปิด peaking focus นะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังโฟกัสอะไรอยู่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมันไม่โฟกัสนิ้วผมเห็นปะมันไปโฟกัสตรงโต๊ะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ามีสีแดงอยู่ตรงโต๊ะนะครับ อะไรแบบนี้ อันนี้ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีนะสำหรับคนที่ชอบใช้กล้องโปร โอเค แล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของฟิลเตอร์นะครับ ก็มีมาให้ การปรับตั้งค่าต่างๆ white balance เนี่ยก็ preset ก็มีนะครับ แล้วก็สามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ แปดพัน นะครับ อุณหภูมิสูงสุดแล้วก็เย็นสุดอยู่ที่ สองพัน นั่นเอง ค่า F เนี่ยก็คือการโฟกัสนะครับ แล้วก็เลือกปรับโฟกัสเองได้แบบ manual Speed Shutter เร็วสุดอยู่ที่หนึ่งทับหนึ่งพัน นะครับ ส่วนเปิดนานที่สุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็น standard ของ Mi อยู่แล้วนะครับที่เขาให้มา สามสิบ วิอยู่แล้ว เรื่องของ ไอ เอส โอ เนี่ยก็ดันได้สูงสุดอยู่ที่ ส สามพันสองร้อย นะครับอ๋อปรับเลนส์อยู่ตรงนี้นะครับเลนส์ wide เลนส์ wide ก็คือเลนส์ปกตินะครับ ยู ดับเบิลยู ก็คือ Ultra Wide Macro อ๋อมีกล้อง macro แถมมาให้ด้วยนะครับรวมๆกันแล้วก็สามกล้องแล้วนะครับมีกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านมีกล้อง Ultra Wide แล้วก็มีกล้อง macro กล้องตัวที่สี่เนี่ยน่าจะเป็นกล้อง Portrait นะครับก็ครบสี่กล้องพอดีโอเคหามาดูงานวิดีโอบ้างดีกว่านะครับวิดีโอก็สามารถถ่ายกล้อง Ultra Wide ได้เช่นกันนะครับโอ้แล้วถ้าเกิดว่าสีสันมันใกล้เคียงกันเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆเลยนะสำหรับงานวิดีโอนะครับโอเคแล้วก็ซูมได้สองเท่าแบบไม่เสียความละเอียดเหมือนกันนะครับ Resolution เนี่ยสำคัญนะครับตัวนี้สามารถถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate สูงสุดนะครับไม่มี หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ เนาะแต่แค่ หนึ่งพันแปดสิบ สามสิบ ก็เพียงพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองถ่ายวิดีโอเล็กๆน้อยๆดูก่อนไหม ปั๊บ โอเคครับนี่ก็เป็นการทดสอบถ่ายวิดีโอแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเออตัวนี้เหมือนจะมีการสั่นมาเลยแต่ว่าโฟกัสมันแบบ งงๆนิดนึงนะ เหมือนจะงงๆนิดนึงนะครับ อ่ะซูมเอาตรงนี้ได้เลยเหรอ โอ้แล้วการซูมมันค่อนข้าง smooth เหมือนกันนะนี่ดูดิค่อยๆซูมอย่างนี้ก็ได้นะครับโอ้ เออโอเคประมาณนี้ถ่ายวิดีโอมาแล้วนะครับ
โอเคครับ นี่ก็เป็นการทดสอบถ่ายวิดีโอแบบเล็กๆน้อยๆนะครับ
โอ้ ไมโครโฟนดีนะ
เออ ตัวนี้เหมือนจะมีการสั่นมาเลยแต่ว่าโฟกัสมันแบบ งงๆนิดนึงนะ เหมือนจะงงๆนิดนึงนะครับ
เออ
อ่ะ ซูมเอาตรงนี้ได้เลยเหรอ โอ้ แล้วการซูมมันค่อนข้าง smooth เหมือนกันนะนี่ ดูดิ ค่อยๆซูมอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอ้
โอ้ ดูภาพรวมไวๆนะครับโอเคเลยนะถือว่าไมโครโฟนดีนะครับแต่ว่าโฟกัสมันจะมีแบบจิ๊บจับจิ๊บจับนิดๆหน่อยๆแต่เรื่องของการซูมด้วยความที่มันเป็นซูมแบบดิจิตอลนะครับมันก็ค่อยๆซูมเข้าไปได้แล้วก็ซูมออกมาได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะถ่ายวิดีโอแบบ ultra wide เนี่ยก็ต้องกดก่อนแล้วค่อยถ่ายนะครับไม่สามารถถ่ายไปสลับไปได้เนาะเอาเป็นว่างานวิดีโอในกล้องหลังประมาณนี้นะครับมีโหมดวิดีโอสั้นมาให้อันนี้ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับก็มี slow motion ช้ามากเร็วมาก time-lapse อะไรอย่างเงี้ยมีมาให้นะครับหรือว่าจะเป็นวิดีโอแบบภาพลานตาแบบนี้เออมันก็จะแบบเนี่ยผมลองทำให้ดูเห็นปะมันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็ลองเล่นกันได้ลองเล่นกันได้ขำๆฮาๆอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะมีมาให้โอเคแล้วก็มี slow motion นะครับนี่ตัวนี้ไม่บอกนะว่าได้กี่ frame rate นะครับก็มีมาให้เนาะโอเคไปดูงานกล้องหน้าบ้างดีกว่าในงานวิดีโอกล้องหน้านะเริ่มต้นตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับสำหรับงานวิดีโอในกล้องหน้าเนาะเปิด grid อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเปิดตารางเก้าช่องอะไรเงี้ยโอเครูปถ่ายนะครับก็มี เอช ดี อาร์ เนาะในกล้องหน้า สี่สิบแปด ล้านมีเฉพาะในกล้องหลักในกล้องหน้าก็น่าจะมีโหมดภาพบุคคลเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหโหลดนานซะเหลือเกิน <laughs> โอเคมีประมาณนี้นะครับโหมดกลางคืนในกล้องหน้ามีไหมไม่มีนะครับพาโนรามาในกล้องหน้าล่ะมีเหมือนกันโหมด pro ก็น่าจะมีแค่ในกล้องหลังเท่านั้นเฮ้ยมีโหมด pro วิดีโอด้วยเหรอเพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันมีโหมด pro วิดีโอด้วย ไอ้ยะ เออ ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยเอาซอฟต์แวร์ตัวท็อปๆมาใส่ในตัวเล็กๆด้วยนะครับเผื่อใครแบบอยากใช้โหมด Pro Video นะครับปรับได้เหมือนกันนะครับ ไอ เอส โอ ก็ดันได้สูงสุด สามพันสองร้อย เท่ากันนะครับ Speed Shutter ก็สูงสุด หนึ่งทับสามสิบ นะครับก็คือ สามสิบ เฟรม per second นั่นเองก็เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นั่นเองแล้วก็ white balance ปรับได้เหมือนเคยนะครับก็น่าจะเป็น preset เดียวกันหมดเลยแล้วก็เปลี่ยนเลนส์ได้ในการถ่ายวิดีโอนะครับโอเควิดีโอ macro อ๋อถ่ายวิดีโอ macro ได้ด้วยนะครับเออเจ๋งดีว่ะลืมไปเลยว่าถ่ายวิดีโอ macro ได้แล้วกดถ่ายยังไงวิธีการถ่ายวิดีโอ macro นะครับก็คือกดเข้าไปที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีคำว่า macro video ตัวนี้วิดีโอ macro ก็สามารถถ่ายได้ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ frame rate เท่านั้นเออนึกว่าจะแบบถ่ายไม่ได้ซะแล้วถ่ายได้ถ่ายได้นะครับโอเคในฟีเจอร์กล้องหลักๆประมาณนี้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวยังไงในรีวิวเต็มนะครับเจอกันแน่นอนใครอยากให้รีวิวเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับอันนี้เป็นการแกะกล่องแบบไวๆเลยนะครับอันนี้มาดูแบบไวๆจริงๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าได้ประโยชน์อะไรหรือเปล่า <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดเป็นกำลังใจให้ผมได้เลยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า see you again ครับ บ๊ายบาย